ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่บ้านจิตใจดีแกอยากจะสละตำแหน่งให้กับคนรุ่นใหม่จิตใจดีเนื่องจากอายุแกก็มากขึ้นทุกวันทุกวันแกก็เลยคัดคนในหมู่บ้านที่มีแววเป็นผู้นำมา3คนเพื่อทดสอบมีไอ้พดไอ้เบิ้มและก็ไอ้จ้อนโดยการมอบเมล็ดพันธุ์พืชคนละ1เมล็ดโดยบอกว่า
พวกเจ้า อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์พืชที่ปลูกยากมากๆ จงเอาไปปลูกใส่กระถางไว้นะ ผ่านไป1 ปีข้าจะขอดู ถ้าใครปลูกได้ต้นใหญ่ที่สุดข้าจะให้เป็นผู้ใหญ่บ้านต่อจากข้า
1 ปีผ่านไปทุกคนถือต้นไม้มาให้ผู้ใหญ่มาดูต้นไม้ของไอ้เบิ้มและของไอ้พดสูงยาวสีเขียวชอุ่มสวยมากๆยกเว้นของไอ้จ้อนที่มีแต่กระถางเปล่าอยู่ในมือผู้ใหญ่มาก็เลยถามไอ้จ้อนไปว่า
ไอ้จอนเจ้าไม่ได้รดน้ำพรวนดินต้นไม้เจ้าเลยหรือ
ไอ้จ้อนก็เลยตอบไปว่าข้ารดน้ำพรวนดินให้มันทุกวันดูแลมันอย่างดีทำยังไงมันก็ไม่เห็นขึ้นครับข้าคงไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วแหละผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่มายิ้มอย่างภูมิใจและกล่าวกับทุกคนว่า
เมล็ดที่ข้าแจกพวกเจ้าไปมันเป็นเมล็ดที่ตายและเสียแล้วพวกเจ้าปลูกยังไงมันก็ไม่เติบโตและขึ้นได้หรอกแต่สิ่งที่ข้าเฝ้ารอคือคนกล้าที่จะยืนต่อหน้าความผิดโดยไม่หลอกตัวเองและผู้อื่น
แล้วจึงหันไปหาไอ้จ้อนตบไหล่เบาๆพูดว่า
<laughs> เอ็งคือผู้ใหญ่บ้านที่ข้าตามหา
แล้วเพื่อนๆล่ะอยากได้ผู้นำแบบไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ